พี่เนี่ยแหละหน้ามืดมาแล้ว มันมียุคหนึ่งอะไรอะไรก็ Block and Burn คือมันทำให้ผอม แต่ว่ามันเสียสุขภาพ ตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ ซึ่งพี่ว่าคำนี้ซื้อพี่
ทั้งสองท่าน
ครับ
มาเจอกันได้อย่างไร
คุณเอิงต้องบอกว่าเขาพื้นเพพัทยาอยู่แล้ว ผมก็เป็นเขยพัทยา เคยรู้จักคุ้นเคยกับทางครอบครัวภรรยาอยู่บ้างทำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ มันก็เป็นสิ่งที่เราสนใจแล้วก็ใกล้ตัว เราก็เลยมีคำถามอะไรถามเขา
มีสินค้าที่ฮอตมากๆ แล้วก็ดังมากๆ ที่ตะวันออกกลางเขากังวลใจกันเรื่องอะไรครับส่วนใหญ่คนตะวันออกกลางครับ
ก็คนตะวันออกกลางกังวลในเรื่องของปัญหาน้ำหนักที่นั่นอย่างที่เราทราบกันคือจะรับประทานอาหารที่มีไขมันเยอะ ไม่ค่อยรับประทานผลไม้และไม่ออกกำลังกายดังนั้นเราก็เลยต้องคิดค้นนะ
ครับ
product ที่ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก แต่ไม่ต้องออกกำลังกายช่วยในการกระตุ้นการเผาผลาญของระบบร่างกายมากขึ้น
ปัญหาของคนน้ำหนักเกินและอ้วนส่วนใหญ่เนี่ยชอบกินเยอะขาดการออกกำลังกาย การเผาผลาญเขาก็จะไม่ดี แล้วก็จะหิวบ่อย แล้วในกลุ่มของพวกโปรตีน โดยเฉพาะ whey protein isolate มันมีปริมาณความเข้มข้นของโปรตีนสูง แล้วก็เรื่องของตัวไฟเบอร์ ปัจจุบันก็มีนวัตกรรมไฟเบอร์หลายตัวที่ทำให้อิ่มได้นานขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ท้องอืดด้วย ช่วยในการเผาผลาญไขมันก็ในกลุ่มของสารสกัดจากชาเขียว แต่ที่สำคัญคือสารออกฤทธิ์สำคัญนั้นเนี่ยมันต้องเป็น effective dose ตัวที่ทำให้อิ่มก็เหมือนกัน ร่างกายของเราเนี่ยถ้าได้รับโปรตีนในปริมาณที่มากเหมาะสมเพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้เราอิ่มได้นาน แม้กระทั่งกรดอะมิโนบางตัว เช่น L-phenylalanine theanine อะไรพวกนี้ช่วยในการควบคุมความอิ่ม เราได้นำองค์ความรู้ในแง่ของวิชาการเนี่ยไปช่วยเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งระบบเลย เพราะว่าถ้าเราควบคุมน้ำหนักได้ลดความอ้วนได้ คุณภาพการใช้ชีวิตก็ดีขึ้น เขาก็จะสุขภาพดีอายุยืนยาวขึ้นครับ
ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีวิถีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นตัวช่วยที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ มันไม่ได้เป็นของฟุ่มเฟือยต่อไปในโลกใบนี้
คงมีหลายๆคนเป็นแบบพี่อั๋นนะคือว่าของราคาสูงไม่ว่าขอให้เป็นของดี
ถ้าครีมไม่ดีก็ไม่ทา ถ้าของไม่ดีก็ไม่กิน เงินฉันฉันจะจ่ายเพื่อจะซื้ออะไรคุณก็ต้องคิดดิ คุยกับเขาเขาพูดว่าเออมีตัวนี้มันดังมากที่ตะวันออกกลาง คืออะไรเหรอ บอก Block and Burn Block and Burn ไม่
พี่อั๋นเคยกิน Block and Burn มาก่อนเหรอ
เคย มันมียุคหนึ่งอะไรอะไรก็ Block and Burn Block and Burn Block and Burn ตอนนั้นมันผอมด้วยนะ มันลงจริงๆ แต่มันอันตราย พี่เนี่ยแหละหน้ามืดมาแล้ว เป็นไมเกรน
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นบ่อย แต่ทุกครั้งที่กินตัว Block and Burn เมื่อก่อน พูดตรงๆว่าในใจมีอคติ คุณเอิญก็อธิบายว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่พี่อั๋นคิด ตัวนี้ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ ซึ่งพี่ว่าคำนี้ซื้อพี่ อันนี้ก็คือตื่นมาปุ๊บทานได้เลย อร่อยนะ ทานง่าย เป็นรสโกโก้ นี่ลงมาสามโลแล้วนะ กินเหมือนเดิมด้วยนะแต่ผมออกกำลังกายนะ
อ๋อ ครับ
แต่ไม่ได้ออกกำลังกายแต่บี้ตะบัน มันไม่ใช่วิถีชีวิตพี่อ่ะ มันเหมือนกับมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เหมือนกับออกหนึ่งเราได้สามได้ห้าได้เจ็ดพอมันทำปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกำลังใจ
ราคานี้คุ้มค่าไหมกี่บาท
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เองจริงๆ ราคาแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท Navii Pro Plus แล้วก็ Navii Pro Bio Clear ราคาแค่กล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท
สำหรับโปรโมชั่นเปิดตัวแบรนด์ Navii นะคะ จันจัดพิเศษเลยค่ะ นี่เลย Navii Pro Plus สาม กล่อง Navii Pro Bio Clear สาม กล่อง Navii บี แอนด์ บี สาม กล่อง ไม่พอค่ะ จันจัดพิเศษให้เลย Navii บี แอนด์ บี อีก หนึ่ง กล่อง เจลกระชับสัดส่วนอีก หนึ่ง หลอด และที่สำคัญนี่เลยค่ะ ทองคำแท่งขนาด ศูนย์จุดสอง กรัมอีก หนึ่ง แท่ง รวมทั้งหมดนี้เนี่ย หกพันหกร้อย บาทนะคะ แต่ Navii เราไม่ขายค่ะ ขายแค่เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบหน่อยก่อนที่ของจะหมดค่ะ สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ Navii นะคะ แต่ว่าอยากจะทดลอง Navii จัดเซตทดลองให้คุณเลยค่ะ ทั้งหมด สาม กล่องนี้นะคะ ปกติราคา สองพันสามร้อยหกสิบ บาท แต่ Navii จัดราคาพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ
ตะวันออกกลางตอกย้ำอีกทีฮะ ตลาดนี้น่าลุยสำหรับพวกเรา SME ขนาดไหนครับ
เอิงก็ยังมองว่าตลาดตะวันออกกลางเป็นตลาดที่ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยดีกว่าค่ะกำลังการซื้อสูงมากค่าเงินสูงในช่วงโควิดเขาสามารถบริหารจัดการเรื่องโลกต่างๆได้ดีตลาดเขาขยายใหญ่ขึ้นอย่างเรื่อยๆพร้อมที่จะต้อนรับสินค้าจากเมืองไทย
ครับ อยากจะสัมผัสของ Navii อย่างนี้บ้าง อยากจะนำสินค้าไปตะวันออกกลาง อยากจะผลิตสินค้าที่อักษรา ถ้าต้องติดต่อติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ใครสนใจผลิตภัณฑ์ของ Navii นะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ add ไลน์ at นะคะ N A V I I นะคะ Navii นะหรือนะคะถ้าสนใจอยากผลิตสินค้าเพื่อส่งออกไปตะวันออกกลางก็เข้ามาที่ ไลน์ แอด แอด อักษรา e cosmetic หรืออักษรา biolab หรือถ้าใครที่มีสินค้าอยู่แล้วและต้องการไปบุกตลาดตะวันออกกลางกับเรานะคะก็ที่ ไลน์ แอด แอด เอส อาร์ Trading Center ได้เลยค่ะ